สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แต่งตัวเดิมๆนะคะ เป็นการอ่านคลิปเก็บเอาไว้เนาะ ซึ่งก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาเป็นnatural collection นะคะ คือซื้อมานานแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยได้เอาออกมารีวิวเลย เป็นปัดแก้มแบบครีม ลิปสติกแบบครีมอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาปัดให้ดูนะคะ ว่าอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นยังไงนะคะ อันละประมาณ150หรือ105บาทเนี่ยน้องเกดก็จำไม่ได้นะคะ ได้5กรัมนะคะ ใช้ทาลิปได้ เดี๋ยวน้องเกดทาให้ดู เห็นไหม ทาเป็นลิปได้ แต่ไม่น่าจะมาทาตานะ น้องเกดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โอเค ต่อมาน้องเกดจะมาปัดแก้มนะคะ ให้มานิดนึง แตะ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 อย่างนี้ แล้วใช้มือเกี่ยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราว่าจะใช้อะไร แต่ถ้าเป็นความจริงส่วนตัวน้องเกดนะคะ ทุกคนอาจจะใช้มือเกี่ย แต่ถ้าเป็นน้องเกด น้องเกดจะมีแปรงหัวตัดอย่างนี้ไว้ลงรองพื้น น้องเกดก็จะจุ่ม กับเขาแตะตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะแบบวนๆเอาแบบเนี้ย ให้มันแบบ นะ มันก็จะได้แบบอะไรที่แบบออกแนวธรรมชาตินิดนึง แล้วก็แป้งฝุ่นปัดทับ ชอบอันเนี้ย แต่ก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เท่าไหร่ เพราะว่า ถึงเวลาตอนเช้าเราไม่มีเวลาที่จะมาครีมมี่ปัดค่อยๆ มันไม่ใช่อ่ะ แต่วันไหนไม่รีบก็จะใช้รักนาง เป็นสีที่แบบ เดี๋ยวสวอตให้ดูนะ เป็นสีที่แบบ ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ย สีนี้ นะ ทุกคนแบบ everything jingle bell ได้หมดนะจ๊ะ ธรรมชาติระเรื่อระเรื่อ ดูแก้มน่ารักอ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ มาไวไปไวเคมไวนะคะ จะเบื่อกันบ้างไหมอ่ะ เราจะหาอะไรมารีวิวอีกนะคะ เมื่อกี้อันนี้เป็นNatural Collection นะคะ หาซื้อได้ตามร้านบูธ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกมาใช้ แต่ว่าจะใช้แบบเงียบๆ ก็คือ Natural Collection ซึ่งเป็นสีอย่างนี้ เป็นสีเหมือนสีรองพื้น เดี๋ยวลบปากแล้วทาใหม่ให้ดู ซึ่งถ้าใครไม่อยากใช้รองพื้นใช้อันนี้แทนได้นะ แล้วน้องเกดจะเป็นโรคจิตคือทาเกินตรงมาตรงที่ขอบปากนี้เลย เพื่อให้เก็บขอบปากดำๆของเรา เห็นป่ะขอบปากดำๆเราก็จะหาย แต่เราไปดูกระจกว่ามันเกินมาเยอะไหมอะไรยังไง เราก็ค่อยๆเก็บออก อ่ะ ดู เห็นไหมเสร็จปุ๊บเราก็ทาลิปอะไรลงไปก็ได้นะ หรือว่าจะแบบเบอร์เบอร์แบบนี้เราก็ทาแบบแดงๆข้างใน แบบเพื่อที่แบบสกอยเกิร์ลอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็ได้นะ เออ เป็นตัวทำให้สีอ่อนลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ สวยดี โอเคค่ะ ไปแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวอัดคลิปอื่นต่อ